พี่น้องเอ๋ย ตกฮอด สองพันห้าร้อย ประชาไทยมาใจต่างแท้น้อ เพลงฝรั่งเปิดเปล่งปังพิณแคนฮ้างแม่ใหญ่เอ๋ย พากันหัวเว้าเย้ยธรรมเนียมเก่าแต่คราวหลัง พากันซังมนต์มังโตไปโฮแซวแต่ของนอก เพลงสตริงสตอกบอกว่ามวนทันสมัย เปิดหมอลำเพิ่นอยากอายมาตำลายปัดลายโก เห็นของโตเป็นของถิ่มไปลงซิมกินของไหม เบิดแต่บุญตายายไล่อีสานสิเว้าอ้อยสิเหลือเข้าแน่บ่น้อ สิบนิ้วพนมกราบก้มวันทากราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวแอ่งสกลนคร ต่อไปนี้เป็นการแสดงละครในท้องเรื่อง มนต์รักข้าวโป่ง โดยสาขาวิชานวัตกรรมและคอมพิวเตอร์ศึกษาคณะครุศาสตร์ชั้นปีที่สอง เชิญรับชมรับฟังได้แล้วครับ
สี่คน อายมาสี่คน สี่คน อายมาสี่คน สี่คนสี่คนสี่คนอายมาสี่คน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 อายมาสี่คนแม่นามนสนใจอายแน่ให้น้องไปบอกอีแม่บอกพ่อน้ำแน่ อายมาสี่คน
เช้ามื้อหนึ่งบักคำผานกับหมู่ได้ไปย่างเล่นในตลาดแถวบ้าน ในระหว่างนั้นมันก็ได้แวะไปซื้อข้าวโป่งกับแม่ค้ามากินเล่น และทันใดนั้นมันก็ได้เหลือบไปเห็นผู้หญิงคนหนึ่ง งามประดังนางฟ้า และมันก็ได้ตกหลุมรักขึ้นมาในทันที
บ้าสาวอันนี้ไทบ้านใดวะ เลาคือมาน่ารักแท้ ถูกตาถูกใจเราแท้หมู่ เฮ็ดแนวใดเราสิได้เข้าใกล้เลานี่ อยากเฮ็ดความรู้จักเดะ
เอ้ากะสาวลำพันนั่นเด้หมู่ไทบ้านพังขวางน่ะแหม เฮือนเราตำข้าวโป่งขายตัวนาย ตัวบ่รู้จักอีหลีติตัวไปอยู่ไสมา
เอาติ เอ้า เฮ็ดแนวใดเราสิได้รู้จักเขานี่
เอาจั่งซี้หมอ เดี๋ยวพวกเฮานี่สิวางแผนให้เด้อ
เอาจั่งซั้นบ่หมอ ซั้นซุมโตเมือเรือนก่อนโลด บ่ต้องท่าเราเด้อ
อ่ะได้ได้ซันเอาไปก่อนเด้อหมอ
บ่มีปัญหาเราจัดการเองเรื่องนี้
อ่ะโชคดีจัน
เออ ไปเลยเฮ้ย
ทันใดนั้นบักคำผานก็ได้กระทำการตามที่วางแผนไว้กับหมู ในตอนนั้นเองอีนางลำพันธ์ก็กำลังเลือกซื้อของอยู่ในร้าน ขณะเดียวกันบักคำผานก็ได้ย่างไปย่างมาเพื่อสิรอจังหวะทำตามแผนที่วางไว้กับหมู หลังจากนั้นบ่โดนอีนางลำพันธ์ก็ได้ย่างออกมาจากร้านโดยที่บ่ระวัง เฮ็ดให้ตำกับบักคำผานเต็มๆเฮ็ดให้ข้าวโป่งที่ถือไว้ในมือนั้นเพื่อเสี่ยวไปฝากพ่อกับแม่ตกลงพื้นแตกกระจัดกระจายตามแผนที่มันได้วางไว้กับหมู่พอดีเลยเชียวทีเดียว
อ้าว ข้าวโป่งเราก็ตกขี้ดินเบิดแล้ว เราสิเฮ็ดแนวใดบาดนี้ อีพ่ออีแม่พัดท่ากินอยู่ สิกลับไปซื้อมันก็บ่มีขายแล้ว
ขอโทษเขาเจ้าเร็วๆ คาแต่อึ้งอยู่หั้นแหล้ว เดี๋ยวเขาเจ้าสิเครียดแรงกว่าเก่าเดะ
อุ๊ยอุ๊ยขอโทษเด้อ ข้อยบ่ได้ตั้งใจสิตำเจ้า เอาแนวนี้บ่ เรือนข้อยเฮ็ดข้าวโป่งขาย ข้อยสิฟ้าวกลับไปเฮ็ดข้าวโป่งคืนให้เจ้า เอ้า อีพ่ออีแม่อ้ายเราก็บ่อยู่เรือน ไปหมู่บ้านอื่นกันหมดล่ะ ยามมื้อแลงพู้นแหล้วจั่งสิกลับ เหลือแต่เรากับหมู่อยู่สองคน แล้วไผสิสอนเฮ็ดข้าวโป่งน้อบัดนี้
เฮ้ย เข้าทางเราเลยบาดนี้ ให้เราไปนำได้บ่ ข้าวโป่งมันก็หลายแผ่นอยู่ได ถ้าเจ้าเฮ็ดกันอยู่สองคน ยามใดล่ะสิแล้ว ข้อยแฮ่งย้านมันบ่ทันยามแลงอยู่ เจ้าสิเอาจั่งใด ให้เราไปเฮ็ดช่วยบ่
เอ้อ เอาแนวนั้นก็ได้ซะ เจ้าตามข้อยกับหมู่ข้อยมาเด้อ สิพาเมือเรือน เมือเฮ็ดข้าวโป่งนำกัน
ในขณะที่ทั้งสามคนกำลังย่างกลับบ้านอยู่นั้น ก็ได้เหลือกไปเห็นกองขี้ควายกองบักใหญ่ตั้งโคโยอยู่ และทันใดนั่นเอง ทั้งสาม ก็ได้ย่างผ่านไปโดยที่บ่มีหยังเกิดขึ้นเลย
เออ วิธีเฮ็ดข้าวโป่งนี่มันมีหยังแหน่ เฮ็ดหยังจั่งมีการเฮ็ดข้าวโป่งขึ้นมา
เรื่องมันมีอยู่ว่า สมัยแต่กี้เนาะ ผู้เฒ่าผู้แก่ที่เพิ่นว่างจากการทำไร่ทำนา เพิ่นได้คิดเฮ็ดขนมให้เด็กน้อยได้กินเล่น รวมไปถึงเฮ็ดไปถวายไปเป็นส่วนประกอบอย่างหนึ่งในพิธีบูชาข้าวในบุญเดือนสี่ บุญข้าวจี่ ชาวบ้านจะถวายข้าวจี่ ข้าวโป่ง แด่พระสงฆ์ เพื่อแสดงถึงความเคารพ จากนั้นก็นำบางส่วนใส่กระทงใบตองแล้วนำไปวางไว้หน้าธาตุของญาติเจ้าของ เพื่อให้เพิ่นที่ล่วงลับไปแล้วนั้นได้กิน ข้าวโป่งนี้ยังมีการนำไปเป็นเครื่องถวายทานในบุญผะเหวดนำเดะ เจ้ารู้บ่
เอ้า มีการนำไปถวายยามมีบุญผะเหวดนำติ ข้อยหัวก็รู้เดะนี่
แม่นแล้ว มามามาเฮ็ดข้าวโป่ง มันสิบ่แล้วทันแลงเดะนี่ คันแม่นเจ้าคาแต่นั่งยิ้มอยู่หม้องเก่านี่ ก่อนอื่นเรามาตำข้าวที่เราได้นึ่งไว้แล้วก่อนเนาะ
อืม เดี๋ยวเราไปตำช่วย ข้อยมากับเจ้าตั้งโดนแล้ว ข้อยยังบ่รู้จักชื่อเจ้าเลย ข้อยชื่อว่าคำผาน เจ้าชื่อหยัง
ข้อยชื่อว่าลำพัน
อ้อ เจ้าชื่อว่าลำพัน เจ้ามี Facebook อยู่บ่สาวลำพัน
Facebook คือหยัง ข้อยบ่รู้เรื่อง บอกข้อยแหน่ได้บ่
เอ่อ ข้อยก็บ่รู้จักคือกัน ข้อยได้ยินแต่เด็กน้อยเขาเว้ากันมา อ้าวอ้าวอ้าว มื้อกี้นี้หมู่เจ้าใส่หยังลงไป มันสิกินได้อยู่บ่นะ
คันกินบ่ได้ก็บ่ใส่ลงไปดอก หว่างหั้นนี่คำหล้าใส่ไข่ดิบลงไป ตำให้มันเข้ากันจักหน่อย แล้วก็ใส่งา น้ำตาล แล้วก็น้ำอ้อย แล้วก็ตำให้มันแหลกแหลก แค่นี้ล่ะ
อ้อ มันเป็นจั่งซี้น้อ
แม่น
ตำข้าวแล้วเราเฮ็ดแนวใดต่อ
ต่อไปก็จะเอาไปกลิ้งในแม่พิมพ์ให้เป็นแผ่น ตามข้อยมา ตามข้อยมา มามาข้อยสิสอนเฮ็ดแผ่นข้าวโป่งสู่เบิ่ง
ได้จ้าได้ แล้วมันเฮ็ดเป็นแผ่นได้จั่งใด อั่นข้าวโป่งนี่
ก่อนอื่นเราทาน้ำมันใส่มือก่อน แล้วก็ใส่ใบตองนำ แล้วมาปั้นแป้งข้าวโป่งให้เป็นก้อนกลมกลม แล้วเอาตัวปั้นนี่วางใส่ใบตองที่เราได้ตัดเป็นแผ่นกลมกลมขนาดพอประมาณ บัดนี้ก็เอาไม้มากลิ้ง กลิ้งไปกลิ้งมาให้เป็นแผ่นแบนแบนให้พอดีกับใบตองที่เราได้รองเอาไว้แหมจ้า
อ้อ มันเป็นจั่งซี้นี่เองน้อ เอ้า เฮ็ดแล้วละติ
ยังดอก ต้องเอาขนมที่เฮ็ดแล้วเมื่อกี้นี่ไปตากให้มันแห้งก่อน แดดแรงแนวนี้ตากบ่โดนก็แห้งจ้า หลังจากที่เราตากข้าวโป่งให้มันแห้งแล้ว เราก็นำข้าวโป่งนี่ไปปิ้งให้มันเป็นพองพอง มันจะออกเป็นสีเหลืองเหลืองก็คือว่าสุกแล้วจ้า
ห้าชั่วโมงผ่านไปไวเพราะขี้ตั๋ว
อันนี้ข้าวโป่ง หัวกะปิ้งสุกใหม่ใหม่หอมหอมเดะ เจ้าลองชิมเบิ่งดูเป็นแนวใด เป็นจั่งใดแซ่บบ่
บ่ บ่ปฏิเสธเลยว่าแซ่บ แซ่บหลายหลาย คนงามเฮ็ดให้ปานนี้มันก็แซ่บอยู่แล้วล่ะ
โอ๊ย ปากหวานอะหลีเนาะ พอพออย่าชมข้อยหลายข้อยเขินเขิน
บ่ได้หวานแต่ปากเดะ อันอื่นก็หวาน
หือ แม่นหยังบาดทีนี้หวาน
เจ้าคิดหยังอยู่สาวลำพัน ข้อยหมายความว่าตา ตาข้อยก็หวาน คันบ่เชื่อว่างว่างก็ลองมาจ้องตาข้อยเบิ่ง
แม่นผู้ใดมาเว้าอิหยังหวานหวานอยู่นำหมู่นี้อะ
อ้าว อ้ายเจ้ามาแล้วบ่สาวลำพัน สวัสดีครับอ้าย
มาอ้ายมาเอื้อยหยังนำหมู่นี้ ข้อยอะผัวอีนางลำพัน
ผัว สาวลำพันเจ้ามีผัวแล้วติ เจ้าคือบ่บอกข้อย
กะเจ้าบ่ถามข้อยเนาะ
ซั้นข้าวโป่งก็เสร็จแล้ว ข้อยก็ขอเมือก่อน เจ้าอยู่กับผัวเจ้าโลด ลาก่อนสาวลำพัน
ไปฟ้าวไป ก่อนที่มึงจะถูกปืนน่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวอ้ายคำผาน
แม่นหยังสาวลำพัน
เจ้าลืมข้าวโป่ง เอานี่ข้าวโป่ง ย่างดีดีเด้อ อย่าย่างตำไผอีกล่ะ โชคดีเด้ออ้ายคำผาน
น้องอาจเกิดมาเพื่อเขาคนอื่น อ้ายได้แต่ยืนแงนมองเท่านั้น ดาวก็ยังเป็นดาวทุกวันบ่แม่นของเฮา ดาวนั้นมีไว้เบิ่ง
เป็นไดหมอ ผัวเขาหล่อบ่ เราบอกโตแล้วอย่าไปจีบเขา
โตบอกเราตอนใด
เอ้า เราก็บอกโตในใจหั้นเด้
โตล่อให้เราไปจีบเมียเขา เราเสียใจเดะนี่ รู้อยู่บ่
อือ